บอกว่ารักสักนิดสักนิดอย่างนี้เลย ตอนวันวันแรกๆ
แล้วมันยาวไป
บอกว่ารักสักนิดสักนิด
เออลงพอดีอ่ะ
มันไม่กระชับเลย บอกว่ารักสักนิด ก็แค่เอื้อน แค่นิดนิด มันจะเหมือนกับมันเหมือนจะเน้นเหมือนเน้น เอาว่าทะลองสักนิดสักนิดเหมือนหมดแรง
อืมอืม
นิด เออแล้วท่าล่ะ ตัดตรงไหนออกไปบ้างยังนะว่า
ก็
ตรงไหนที่ว่าจะตัด
ตั้งแต่จะตัดตรงตอนฮุกอ่ะกันถ้าเกิดกันตัดเลยตอนเนี้ยมันจะกลายเป็นบล็อกอ่ะ ต้องไปตัดสดเอาอ่ะ
ของออฟฝรั่งโซโล่ที่แรกครูปุ้มเขา ให้เต้น ให้เต้นด้วยตอนนี้ออฟตัดออกหมดเลย
อืมอืม
ไปไปเล่นกับคนดีกว่า
แล้วบอกครูยังหรือไม่ต้องบอก
ก็เขาบอกเขาแล้วเขาบอกว่าไม่มีปัญหาปล่อยให้แดนเซอร์ตามมาแล้วเต้นเอา ก่อนโซโล่ออฟจะเต้นกับเขาด้วยไง หลังจากนั้นออฟจะแบบดูจังหวะที่เหมาะสมว่า ตรงไหนที่มัน น่าจะไปหาคนได้ตรงไหนที่ว่าเราจะกลับมาเต้นแล้วก็สักพักหนึ่งไปหาคนอีกทีตอนจบเลย ของลูกตาลดูแล้วเหมือนแบบว่า
มันต่อกันหมดเลยอ่ะ
ถึงคำนี้เมื่อไหร่ปุ๊บ ถึงคำนี้เมื่อไหร่ปุ๊บใส่เลย
มันจะมีตรงที่มันจะพักอ่ะตรงนี้ตรงแบบพวงใหญ่แต่เธอแต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอตรงเนี้ยแดนเซอร์เขาจะเข้ามาสองข้างไงแล้วแบบนู่นนี่นู่นนี่สองข้างก็จะขายแบบว่าอยู่นิ่งๆแล้วพวงใหญ่พวงใหญ่แต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธออย่างเงี้ยมันก็พักเหนื่อยได้พักหนึ่ง
แล้วบอกว่ารักสุดท้ายล่ะ ทำไม่เต้นได้ไหม
บอกว่ารัก บอกว่ารักมันมีสองอันอ่ะกะจะเต้นอันสุดท้ายแล้วอันที่สามอาจจะแบบเล่นคนดูหรือว่าออฟว่าเก็บคนเล่นคนดูอันหลังดีกว่า
บอกอ๋อเฮ้ยมัน
คือจะลงแคทวอล์กตั้งแต่ห่วงใยแต่เธอแต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอ
มันเล่นน้อยไปอ่ะ
มีตรงโซโล่ตรงที่แบบเยอะตั้งเยอะตั้งเยอะอีกทีนึงจะเป็นแบบตบมือ
จะมาเล่นกับคนสุดท้ายมันมันน้อยไปอ่ะ ให้กับฉัน บอกว่ารัก โอ้ เยี่ยมเลย เยอะแล้วเธอตั้งเยอะ
ตั้งเยอะตั้งเยอะตั้งเยอะเล่นตบมือ
อยู่ตรงไหนฮะ
ที่อยู่ในวงเล็บอะ
เหรอ วงวงเล็บวงเล็บ เอ
วงเล็บเนี่ย
เอาไม่เราอยู่ตรงไหน
อ๋อ <laughs> อยู่ตรงอยู่ตรงก่อนลงบันได
ตั้งเยอะแล้วเธอตั้งเยอะ
พอจบโซโล่ก็ลงบันไดเลยอะพอเป็นห่วงใยห่วงใยแต่เธอกระโดดลงไปเลย
อันนี้ไหม ห่วง ออกไปตรงห่วงใยเลยไหม ไปหยุดตรงกลางกลางแคทวอล์กเลยก็ได้ยังไม่ต้องไปหัว
อืม
ห่วงใยแต่เธอแต่เธอ
ก็กะจะเดินเล่นไป
ไม่เคยรักใครต่อเธอ
เดินเล่นไปตลอดทางเนี่ยเดินเล่นเลี้ยว
คิดคิดถึงเธอเท่านั้น
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตลอดทางอะไรเงี้ย
ไปอยู่ไปหยุดไปหยุดเอาตรง ตรงไหนดีอ่ะ บอกว่าสักนิดสักนิด ไปหยุดตรงกลางก่อนไหม
เหรอ
หยุดตรงกลางแล้วก็ไป เต้นอยู่ตรงกลางนั่นแหละ แล้วก็อีกบอกก็รักก็ค่อยไปข้างหน้าสุด มันจะเป็นมันจะเป็นจบพอดี
อืม ต้องรู้ว่าไอ้ตรงห่วงใยจะเดินได้ไกลแค่ไหนอ่ะ เพราะว่าของตอนนั้นจบแบบไม่มีดนตรีจบเลยนะมันแบบแค่ฟังหัวใจเลยตึงจบเลยทันที
ห่วงใยแต่เธอแต่เธอไม่เคยรักใครเท่าเธอก็คิดคิดถึงหยุดตรงคิดอะไรกันนะคิดคิดถึงเธอเท่านั้น
อ๋อ แล้วเดินต่อใช่ไหม
ให้เธอให้เธอหมดใจ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ให้เธอไม่เคยใครแต่เธอมีใจอยู่กับฉัน บอกว่าแล้วก็สักกันนิดเต้นไงนะ
อะไรนี้อะไรนี้
ท่าเต้นของเขาเป็นแบบ เนี่ย บอกว่ารักสักนิด
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
อย่างนี้
บอกว่ารัก บอกว่ารักสักนิดสักนิดสักนิด
ไม่ใช่แล้วนะ
สักนิดสักนิดก็พอโอ้โห แต่ไม่ต้องเต้นอย่างนี้หรอกเอาท่าที่มันแบบ ดูเป็นดูเป็นตัวเอกของงานเลย แต่ให้มันกว้างด้วยไงที่ตาลทำอยู่ที่เนี่ยอย่าไปทำตามเลย บอกว่ารัก กันนิดสัก กันนิด
ระวังหก
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหกเดี๋ยวน้ำหก
พี่บอยเขาเขาอัดรายการอยู่ เขาเขาอัดรายการอยู่
รายการอะไร
คิดท่าให้ลูกตาลหน่อย
ซัดกันเลยค่ะ
ใคร
<laughs> ต่อ
ก็
คิดท่าให้ลูกตาลหน่อย
อ๋อ
ท่าเขาเล็กไปเราง่ายๆแล้วมันดูกว้าง
ก็
รักสักนิดสักนิด
อย่างนี้
หืม
ทักกันนี้ทักกันนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อนแล้วขึ้นมุมนี้ เออ
บอกว่ารักสักนิด สักนิดสักนิด
ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นอย่างนี้ถ้าที่มันทำนะถ้ามันทำจะเป็นแบบ เออสักนิดสักนิดสักนิดแค่นี้ก็พอ little bit little more
พี่บอยดูเหมือนบล็อกไหม ท่าดูแบบไม่เหมือนบล็อกอะ บารักสักนิดเอาแค่นี้พอไหม
บอกว่ารักสักนิดสักนิด
พอพลิ้วๆอะ พอ คือพอพลิ้วๆอะให้มันดูกว้างด้วยไง
พอได้จะนิด
มันจะได้ดูกว้างด้วยฮะบอกว่ารักสักนิดสักนิด little bit แค่นี้ก็พอ มันมันจะได้ดูกว้างไงที่ลูกตาลทำมีมันจะมีแค่นี้ เกรงไปหมดอะ คือแบบนี่เลยสไตล์เรา รักบอกว่ารักสักนิดสักนิด แต่ให้มันต้องมันต้องแบบทำสุดๆสุดๆเราด้วยนะ ถ้าไม่สุดคือแบบมันดูไม่ใหญ่ถ้าสุดเมื่อไหร่คือแบบเออดูใหญ่
แล้วคือไม่ต้องทำตามแดนเซอร์เลยเหรอ
เราทำมาเราทำมาครึ่งทางแล้วอ่ะ
คือทำแค่สองครั้งแรก
อืม เราทำตามเขามาเราทำเหมือนเขามาโอ้ ตั้งนานละ มาถึงสุดท้ายเราก็ทำใหญ่ๆของเราเพราะเราอยู่เราอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ เราไม่ไม่ได้อยู่กับเขาไง แตกต่างของเขาก็เต้นแค่จึ๊ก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 
เขาอาจจะตามลงไปนะมันคิดว่า
แล้วก็ ถ้าตามมาก็ฟิลเอา บอกว่าโอ้ เขาจะตามมาใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ตรงครึ่งทางแล้วบอกว่าที่เหลือก็เดินเอาเหรอออฟ
ฮะ
แล้วเดินเดินตอนไหนอ่ะ
เดินตรงห่วงใยไง
ไม่ห่วงใยแล้วอยู่แค่กลางแคทวอล์กนี่
ใจแต่เธอแต่เธอ ให้เธอมีใจให้กับฉัน
แล้วนี้บอกว่ารักแรกอยู่ตรงกลางแคทวอล์กเลย
บอกว่ารักสักนิด สักนิดเดินไปเลย
อ๋อเออ
สักนิดตรงกลางก็พอ little bit little more พอน้ำตาลเติมหัวใจหน่อยนี่มันค่อยดีหน่อยไม่ต้องมีมาเยอะ บอกว่ารัก สักนิดสักนิด
คือทั้งสามทั้งสี่ให้แบบไม่ตามแดนเซอร์หมดเลยเหรอหรือว่าไม่ตามแค่สามอันเดียว
อันสุดท้ายอาจจะตามก็ได้ แต่เอาคิดว่าถ้าลูกตาลตรงนี้เป็นของเป็นตัวของตัวเองนะจะแบบดู
อืม
ดูใหญ่มากแล้วห้าม drop อ่ะจนจบอ่ะ
อืม
ตรงนี้จะใหญ่มากเลย
แล้วค่อยมาตามตอนบอกว่ารักอันสุดท้ายใช่ป่ะ
บอกว่า บอกว่า รักสักนิดสักนิดจะนิดแค่นี้ก็พอ Little more ขอน้ำตา ใจหน่อยนี่มันค่อยดีหน่อยทำให้ต้อง
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ เอ๋ หนูขวางทางใช่ไหม
ดีครับ
ออฟออฟเก็บน้ำออฟเก็บน้ำสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
อ๋ออยู่ในอิริยาบถที่ไม่สุภาพขอโทษค่ะ อาชีพ ออฟเขียนเซตยังที่ทำเมื่อกี้ เขียนแล้วใช่ป่ะที่โตเขียนยัง
เขียนหมดแล้วครับ
มีน้ำออฟอีกขวดหนึ่งนะออฟจะกินทิปเลย
ต่อ ต่อไป ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
จ้ะ
ห้าหก ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปด
พัชชากูแต่งงานแล้ว
เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้า ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่ง
คุณก็แบบมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เรียว เรียวจ้าคุณเป็ดมาแล้วจ้า
เธอยังพอใจ สามสี่ หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกห้าหกห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสาม สี่ห้า ครับ
ถูกแล้ว
คิดท่าจบ
เด็กเปรต
ไม่คนเข้าใจยัง
เวลาจะไม่ไปเรียก
เชฟ แค่หนึ่งเซตเอง
ไม่เหงื่อเยอะขนาดนี้วะ
นะ
ไม่เหงื่อจะเยอะจัง
ตั้งใจ
กล้ามเนื้อกระตุก ต้องแรงมันจังหวะไว ต่อไป ตึบตึบตึบ ไปสองสอง ตึบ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 หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ต่อไป หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ไป หนึ่งสองสาม สามสามสี่ สามสี่ ไป หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด แปดหนึ่งสองสามสี่ห้า แปด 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 ต่อไปส องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ สองสี่ สองสี่สองสี่ สองสี่ เฮ้ย ต่อไป สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปุ๋ย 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 ปุ๋ยปุ๊บ ปุ๊บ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  ปวดแขน น่า น่ารักจนไม่อยากใส่ใจ